สวัสดีปีใหม่ท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีพิจิกนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดาวจรประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เป็นเดือนแรกของศักราชนี้นะครับ จะเห็นว่าดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอังคาร จรเข้าสู่ราศีเมษเป็นภพอริ ก็เรียกว่าท่านทำงานอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้าง ให้แก้ไขหรือว่าเป็นการเพิ่มเสริมความเข้มแข็งสำหรับท่านนะครับ ก็งานอาจจะหนักสักหน่อยนะครับ ขอให้ท่านอดทน อดทน หรือบางคนก็อาจจะไม่ไปยุ่งเรื่องงาน ก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับ ก็ตอนนี้ยิ่งมีไวรัสไวรัสระบาดโควิดระบาดก็ให้ท่านดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีแล้วกัน ไม่ว่ารัฐบาลจะประกาศล็อกดาวน์หรือไม่ล็อกดาวน์ก็แล้วแต่นะครับ เรา save ตัวเองดีกว่านะครับ ออกจากบ้านก็ดูแลตัวเองให้ดี เดือนนี้ที่ที่ที่เน้นเนื่องจากว่าดาวประจำตัวอยู่อริเนี่ยก็ต้องระวังพอสมควร ทีนี้มาดูว่าดาวพระราหูที่เล็งอยู่เนี่ย อันนี้ก็สำคัญทำให้ท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนไหวเซนซิทีฟพอสมควรนะครับ และมีความกล้าการได้กล้าเสียนะครับ กล้าที่จะปกป้องเพื่อนฝูง แม้กระทั่งถูกหรือผิด เพราะเนื่องจากว่าดาวพระพฤหัสก็ได้อยู่ในตำแหน่งนิจ ก็ขอให้ท่านดูให้รอบคอบแล้วกันนะครับ ว่าอย่างไรก็มันมันดาวมันก็บ่งบอกพอสมควรนะนะครับ สภาพการเงินของท่านในเดือนนี้ท่านดาวจากภพการเงินคือดาวพฤหัสเนี่ยเดินเข้าไปได้ตำแหน่งนี้แต่ว่าค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยแต่เนื่องจากมีดาวพระอาทิตย์มากระตุ้น ดาวอาทิตย์ได้มาจากภพกัมมะมากระตุ้นท่านเนี่ยให้ท่านเนี่ยทำงานมากขึ้น โฟกัสเรื่องเงินมากขึ้นเก็บหอมรอมริบมากขึ้นอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าบางทีเนี่ยมีคนที่จะชวนให้ท่านลงทุนทำอะไรหรือซื้อขายอะไรหรืออะไรซื้อของที่มันแบบราคาแพงเวอร์ผิดเขาเรียกว่าพิสดารผิดปกติท่านต้องระมัดระวังเนื่องจากว่าอิทธิพลของพระราหูที่มันเล็งอยู่เนี่ยมันจะมีคนเข้ามาชักชวนทำนู่นทำนี่ทำนั่นลงทุนนู่นนี่นั่นนะครับและดาวพระเกตุซึ่งเป็นธาตุลมเนี่ยเข้ามาอยู่ในภพการเงินของท่านนะครับอยู่ถึงยี่สิบวันนะมกราจนกระทั่งกว่าจะย้ายออกนั่นในวันที่ยี่สิบก็ต้องระมัดระวังบางทีเผลอไผลเคลิบเคลิ้มนะฮะเคลิบเคลิ้มไปโดนโดยแรงกระแสลมโบกสะบัดนะครับเงินทองของท่านไปในส่วนนั้น ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ส่วน การงานนะครับการงานการงานท่าน เรียกว่าเอ่อในเดือนนี้มัน มันก็ถึงแม้ว่างานมีอุปสรรคนะครับแต่ท่านผ่านไปได้นะครับท่านผ่านไปได้เพราะเนื่องจากว่าดาวดาว ใหญ่ๆเนี่ยนะครับดาวใหญ่ๆเนี่ย ได้ตำแหน่งค่อนข้างจะดีละดาวพระพฤหัสก็ถือว่าโยกหน้าก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยช่วยเหลือมีที่ปรึกษาได้ นะครับ ผู้ใหญ่ปัจจุบันก็แล้วแต่หรือผู้ใหญ่ที่ ชั้นสูงๆขึ้นไปที่ไม่ได้ใกล้ตัวท่านมาก ก็ยังสามารถที่จะปรึกษาหรือช่วยเหลือท่านได้นะครับแล้ว การ เจรจาของท่านเนี่ย เดือนนี้อาจจะต้องใช้พละกำลังในการเจรจางานมากหน่อยดังนั้น บางทีทำงานเนี่ย เอาผลงานไป คุยกันเฉยๆเนี่ยหรือนำเสนอยื่นไปเฉยๆเนี่ยบางทีก็ขอให้ท่านใส่ข้อมูลเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ย <coughs> เดือนนี้ ก็ถือว่าโยกหน้าท่านและอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสแต่พระพุธเนี่ยเผอิญมีการพักตัวเล็กน้อยดังนั้นเนี่ยต้องเคลียร์ข้อสงสัยให้ชัดเจนนะครับ จึงจะลุล่วงไปได้เอาละครับเดือนนี้ท่านอาจจะต้องใช้พละกำลัง ในการแก้ไขงานงานอาจจะมีอุปสรรคมากขึ้นกว่าปกติเล็กน้อยแต่อย่าเพิ่งท้อถอยนะครับ เพราะชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้วเป็นคน กล้าหาญเด็ดเดี่ยวอยู่แล้วนะครับ ก็ก็เรียกว่าน่าจะผ่านพ้นไปได้นะครับ ในเดือนนี้นะครับ ทางด้านความรัก ทางด้านความรักเนี่ยนะครับ ขอให้ท่านประคับประคอง ต้องประคับประคองเลยนะครับถึงแม้ว่าตามกีตะเกณฑ์ก็แล้วแต่ว่าดาว พระราหูไปเล็ง ราศีพิจิกนั้นเนี่ย น่าจะให้คุณแต่เผอิญ เผอิญได้ตำแหน่งนิด แล้วก็ อย่างไรก็ตามที ราหูก็คือราหู นะครับนิสัยเขาคือราหูอยู่นั่นแหละนะครับ ไม่ท่านเจ้าชู้ก็คู่เจ้าชู้แหละต้องระมัดระวังนะครับควบคุมกันเองแล้วกันนะครับหรืออาจจะไม่มีใครยอมใคร <coughs> อันนี้สำคัญนะครับ ถ้าหากว่าเราจะประคับประคองดูแลกันไปก็ หามุมยอมบ้างแต่ถ้า ถ้าเกิดว่ามันมี บุคคลที่สามเข้ามาต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องนี้นะครับเอาละครับชาวลัคนาราศี พิจิกนะครับในเดือนนี้ก็ ท่านต้องเข้มแข็ง ต่อสู้ดิ้นรนในการทำงานนะครับอย่าไปท้อกับอุปสรรคถือว่าอุปสรรคนั้นมัน เสริมความแข็งแกร่งให้ชีวิตเรานะครับและเดี๋ยวท่านจะพบกับสิ่งดีๆเองในช่วงที่ดวงท่านเปิดขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นนะครับครับแล้วก็มาพบกันในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ